น้ำมันหอยน้ำมันเออน้ำปลาไอ้น้ำปลานะไอ้น้ำเนี่ยใส่สีสีขาวพริกไทยแล้วก็อะไรครับเกลือเกลืออะไรครับ
หน่อย
น้ำมันหอยแล้วแล้วก็
แล้วก็น้ำมันแค่นั้น
แล้วก็แล้วก็รากนั่นก็รากนั่นอะไรครับใส่ตะไคร้ไปใช่ไหมครับใส่ตะไคร้ไปด้วยครับ
หมู
เกลือเกลือนะครับ
แล้วเต็มกินไปเต็มไปแล้ว
เกลือพอประมาณครับ อย่าเยอะเกินไปมันจะเค็มคลิปนี้ถ่ายได้แปดนาทีครับเดี๋ยวผมต้องขออภัยนะครับพอดีผมพัดซีอิ๊วผมก็ นะครับ เมื่อกี้คลิปเต็มครับพอดีผมไปลบคลิปเลยครับจบ ข้าวมันไก่ว่าข้าวมันหมู ใครมีเลือดไก่ก็ใช้ได้ครับใครไม่มีเลือดไก่ก็ใช้เลือดหมูแหละอันเดียวกันแต่ว่าใครเป็นอิสลามแนะนำต้องใช้เลือดไก่นะครับ น้ำส้มน้ำส้มควันไม้ครับทีนี้มันจืดไปหน่อยนะครับต้องใส่เกลือเพิ่มครับเติมน้ำปลาครับ เดี๋ยวน้ำไม่ต้องใช้ผงข้าวทำน้ำจิ้มอีกนะครับ ชิมน้ำ ควันมันเข้าคอวะ มาหลอกผมไอเด็กเอ้ย มันไม่ใช้ได้ ครับเดี๋ยวว่าเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยชิมทีหลังใส่ผงปรุงรสไปนะครับรสดีครับรสดีครับน้ำมันนะครับให้ข้าวน้ำมันนะครับ จานมรกตนะครับ ผมก็นั่งอยู่บนเปลกันนะครับ ครับ นี่ก็ใส่น้ำมันพืชจานมรกตลงไปนะครับนี่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ตอนนี้มันมีสปอนเซอร์นะครับไม่คลิปที่แล้วรสดีกับคนอครับมีสปอนเซอร์ข้าวสารน้ำกระเทใส่หม้อข้าวครับ นี่ครับ ข้าวหอมมะลิตราข้าวหอมสกลนะครับตราใบหยกครับ ใช้ข้าวอะไรก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นกฎหมายครับข้าวเหนียวไม่ได้ครับ
ไม่เป็น
สกลซื้อมาเมื่อวานนะครับ ไปฟาร์มนะครับมันก็มีบางเม็ดที่มันหักนะครับเนี่ยครับอย่างเช่นเม็ด
ทางดูเครื่องอันนี้
แบบนี้ครับแต่จะบอกไหม นั่งเฉยๆ อะไรล่ะบิโลบิโล
Lilo and Stitch
บิโลจะติด
Lilo and Stitch
พอดีเคสด้านหลังกล้องโทรศัพท์นะครับนี่ใช้โทรศัพท์ถ่ายครับไม่ได้ใช้กล้องครับพอดีไม่ต้องซื้อครับสบายครับโอ้ยข้าวหินข้าวถุงข้าวเหนียวครับเพื่อจะนำไป ไปขายขายขายของครับก็ลวกวุ้นเส้นไปด้วยครับแล้ววันหลังเอาไปถ่ายรถจักรยานที่ธนบุรีครับวันนี้ยังจัดคิวไม่ได้ครับ แล้วก็ไปทีหลังครับโควิดนะครับไม่ค่อยไปครับไปน้ำหุงข้าวครับ
มาตัวนี้ เก้านวล
พ่อเราก็แยกกันนะครับ หุงข้าวนะครับ พร้อมแล้วไฟแดงมา ข้าวตัวกันไปดูกัน ตอนนั้นไฟออกทางด้านล่างครับไฟครับ รถไฟมาเลยรถใจนะ แรงเอาดีครับมามาครับอาบน้ำมาครับ เก็บผักที่สดๆจากสวนครับ ผักสดทุกวันนะครับเตรียมไปทำงานนะครับ
นอนมาดีนะเปิดเพลงนอนมาดีฟังที่
ดักปืน เพื่อไม่อายเหรอคลิปนี้เหรอถ้าถ้า
ต้องเลย
มามาเลยครับ มาเลยครับเอาเลยครับเริ่มได้ จะว่าไฟ มันอาจจะมืดไปนิดนึงครับ ผมลงคลิปครับกดติดตามช่องเอ่อ ช่องทำงานรถไฟนะครับ ช่องเดียวกันนะครับ ช่องผมนะครับ น้ำจิ้มก็ทำง่ายๆครับใส่พริกสับพริกครับแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำส้มสายชูใส่น้ำซุปลงไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำแล้วก็ แค่นี้ครับนี่คือน้ำจิ้มเอ้ยนี่คือนี่คือน้ำจิ้มนะครับเอ้ยไม่ได้ไม่ได้กินครับ นี่ก็ก็เสร็จแล้วครับ โอ้ยร้อนร้อนร้อน นี่ครับ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย น้ำซุปไหม เสียบไปทำงานครับ
รับวิวก่อนใช่ไหม
ภาพครับ มีนกเพิ่มมาครับ เอ็มเพิ่มมาครับ ไปทำงานครับ ไปครับ เดี๋ยวอ่าน้ำข้านะครับตกวันแปดโมงสิบครับมีอะไรยี่สิบนาทีก็ถึงจะเรียนนะก็สิบสิบโมงครึ่งแล้วครับ ประมาณครับ ตอนกับตอนนะครับ เอาเราไปทุกวันแล้ว ต้องไปสนใจ Shopee ครับน่ารำคาญนะ Shopee เอาแต่โฆษณาลาซาด้าครับแจ้งว่าไฟ